ส่วนที่ว่าการอำเภอสะเดาจังหวัดsongkhlaก็มีการจัดกิจกรรมสมรักสมรส at สะเดา รักเรา at สะเดาหวานในวันวาเลนไทน์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยมีการเปิดรับจดทะเบียนสมรสไม่จำกัดคู่ภายในวันนี้ทั้งวันค่ะ พร้อมกับการเตรียมที่จะมอบของรางวัลจากการหยิบของรางวัลและก็มอบให้กับคู่รักที่มาจดทะเบียนในวันนี้ด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศณที่ว่าการอำเภอสะเดาจังหวัดsongkhlaวันนี้นะคะ ปรากฏว่าก็มีคู่รักที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสในช่วงเช้าค่ะจำนวน เก้า คู่นะคะ ก็มีคุณสุรินทร์สุริยวงศ์นายอำเภอสะเดาทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนค่ะ แล้วก็เป็นประธานในพิธีการจดทะเบียนสมรสในวันนี้นะคะ ซึ่งทางอำเภอสะเดาได้เปิดให้มีการจดทะเบียนสมรสในวันนี้ แล้วก็บอกว่าใครจะมาวันนี้เนี่ยรับไม่อั้นตลอดทั้งวันค่ะ โดยไม่จำกัดจำนวนคู่ รวมไปถึงทางอำเภอก็มีการจัดหยิบของรางวัลนะคะ หลังจากที่คู่สมรสเนี่ยมาจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วด้วยค่ะ ซึ่งทุกคู่ที่มาจดทะเบียนสมรสในวันนี้นะคะ ก็จะได้หยิบของรางวัล โดยภายในงานนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมจัดวางตกแต่งสถานที่เต็มไปด้วย เรื่องราวของความรักนะคะ ในธีมสีแดงและก็สีชมพู เพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันแห่งความรักในปีนี้ด้วย ซึ่งภายในงานนะคะ ต่างก็มีคู่รักทยอยกันมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งคู่ที่เพิ่งจะแต่งงาน คู่ที่กำลังอุ้มท้องกำลังจะมีน้อง รวมไปถึงคู่รักนะคะ ที่กำลังจะแต่งงานกับแฟนชาวต่างชาติ ก็เดินทางมาจดทะเบียนสมรสในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะ ก็จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งในวันนี้นะคะ อย่างเช่นคู่ของนายจารุวัฒน์นวลจันทร์ และก็นางสาววีรวรรณฟองกำแหงเป็นคู่แรกค่ะ ที่ทางด้านนายทะเบียนหรือว่านายอำเภอสะเดานะคะ ได้เป็นผู้เซ็นรับรองในการจดทะเบียนเป็นคู่แรกนะคะ บอกว่าตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่คบหากันเป็นเวลาถึง เจ็ด ปีค่ะ และก็ได้แต่งงานกันเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาค่ะ และก็ตัดสินใจที่จะเลือกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ มาจดทะเบียนสมรสกันเพื่อที่จะให้คำมั่นสัญญานะคะ ในการที่จะครองคู่แล้วก็ใช้ชีวิตคู่นับจากนี้นะคะ ก็แสดงความยินดีกับทุกคู่ที่ได้มาจดทะเบียนสมรสกันในวันนี้ด้วยค่ะ